ใครไม่อยากทำงานไปตลอดชีวิตต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะที่อยากจะใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ที่เราอยากจะไป อยากจะกินอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องดูป้ายราคาโค้ชเบลก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็มองหาค่ะว่าธุรกิจอะไรที่จะสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะได้ได้บ้าง แล้วโค้ชก็ได้มาเจอกับธุรกิจขายฝากจำนองค่ะ ซึ่งธุรกิจขายฝากจำนองเนี่ยนะคะ เป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณดูทรัพย์เป็นและคุณประเมินทรัพย์เป็นนะคะ ธุรกิจขายฝากจำนองค่ะ เป็นธุรกิจที่ทำให้โค้ชเบลนะคะ ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตค่ะ และยังมีรายได้ไหลเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนตลอดไปสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้และสร้างกำไรมหาศาลจากธุรกิจขายฝากจำนองแบบ shortcut นะคะ ใช้เวลาสั้นๆ ไม่เกิน สอง ชั่วโมง คุณสามารถออกไปทำธุรกิจขายฝากจำนองได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้นะคะ คุณก็สามารถเรียนและเริ่มทำธุรกิจได้ทันที โค้ชจะมีคอร์สนะคะสอนทางซูมนะคะ รายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากที่จะมาทำเงินหลักแสนหลักล้านได้ในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ